สวัสดีผู้ฟังทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของพระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น พระผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมีที่สร้างคุณประโยชน์แก่ผู้คนทั้งหลายทั้งทางโลกและทางธรรม ประวัติของท่านเป็นที่น่าศึกษาและเคารพเป็นอย่างยิ่ง เพราะชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ตั้งแต่เด็กจนถึงวันที่ท่านได้เป็นพระผู้เป็นที่พึ่งของผู้คนทั่วประเทศ พระอาจารย์สุริยันเกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2522 ที่บ้านเหล่า ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อธงชัยและคุณแม่ละมุน วรรณสาสืบ ในวัยเด็กคุณแม่ละมุนได้เอาดวงชะตาของพระอาจารย์สุริยันไปให้หมอดูดู และหมอดูได้ทำนายว่าชะตาของเด็กชายสุริยันนั้นจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากมาย หากได้บวชเป็นพระก็จะเป็นที่พึ่งของผู้คนทั้งหลายทั่วประเทศ ด้วยคำทำนายนั้นทำให้คุณพ่อและคุณแม่ของท่านมุ่งเน้นอบรมสั่งสอนให้พระอาจารย์สุริยันยึดมั่นในคุณธรรมและศีลธรรมตั้งแต่เด็ก ทั้งตัวท่านเองก็มีความสนใจในธรรมะ ชอบเข้าวัดทำบุญ และมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นพิเศษ แถมยังมีความสนใจในพระเครื่องมาตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่อท่านเติบโตขึ้นคุณยายของท่านได้พาท่านไปเข้าร่วมงานพุทธาภิเษกที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ท่านได้พบกับหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ ว่ากันว่าทันทีที่ท่านเห็นหลวงปู่นั้น ท่านรู้สึกปิติอย่างมาก และเชื่อว่าเกิดมาชาตินี้ได้กราบท่านก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ท่านเกิดศรัทธาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น และอยากบวชเพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ จนเมื่ออายุครบ 15 ปี พระอาจารย์สุริยันได้ตัดสินใจเข้าบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดดอนดอย ดอนคอย ตำบลหนองอีเท่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีหลวงปู่ลุยเป็นผู้อุปัชฌาย์ให้ จากนั้นไปอยู่กับพระอาจารย์เหรียญชัย มหาปัญโญ ที่วัดถ้ำเขาสุมนทาเป็นเวลา1 ปี และย้ายไปพำนักในถ้ำบางบท บ้านหนองห่าง อำเภอกุชินารายณ์ เมื่ออายุครบบวช 20 ปี ก็เข้าพิธีอุปสมบทที่อุโบสถวัดสามัคคีธรรม อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีพระครูสุทธิธนารักษ์เป็นพระอุปัชฌาย์ และต่อมาฝากตัวเป็นศิษย์ที่วัดบุรพาเทพนิมิตร อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีหลวงปู่เทียมมหาวิรโยเป็นผู้สอนและอบรมด้านพระธรรมคำสั่งสอน ฝึกสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน และการพิจารณาตนเองอย่างเคร่งครัด หลังจากที่ได้บรรพชาแล้ว พระอาจารย์สุริยันก็ได้ไปปฏิบัติธรรมและธุดงค์ไปตามป่าเขาเพื่อหาความสงบ ท่านได้ไปปักกรดและภาวนาในสถานที่ที่เล่าลือว่ามีภูตผีปีศาจ แต่จากคำสัมภาษณ์ท่านกล่าวว่าบ่ต้องการไปเห็นนั่นเห็นนี่ดอก แค่อยากแสวงหาความสงบนั่นนะ ด้วยความมุ่งมั่นและการปฏิบัติธรรม ท่านสามารถเอาชนะความกลัวและรักษาสมาธิของตนได้อย่างมั่นคง ในขณะที่ท่านกำลังฝึกสมาธิอย่างลึกซึ้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งในความสงบของยามดึก ท่านได้ยินเสียงกระซิบของชายสูงวัยมากระซิบว่า หากติดสุขอยู่อย่างนี้จะหลุดพ้นได้อย่างไร คำกล่าวนี้ทำให้พระอาจารย์สุริยันฉุกคิดและตั้งสติขึ้นมาทันที ประหนึ่งว่ามีผู้ชี้ทางสว่างให้กับท่าน พระอาจารย์สุริยันท่านได้ปฏิบัติธรรมและเดินทางธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ อย่างไม่หยุดยั้ง และเมื่อตอนไปที่เขตมุกดาหารอำเภอคำชะอี ท่านได้ปักกรดเพื่อภาวนาที่นั่น คืนหนึ่งท่านได้พบกับงูจงอางขนาดใหญ่แผ่แม่เบี้ยอยู่ตรงหน้า ด้วยการฝึกจิตใจที่แน่วแน่ ท่านได้ตั้งสมาธิและภาวนา ถ้าไม่ได้มีเวรกรรมต่อกัน ก็ขออย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นงูก็เลื้อยหายไป พระอาจารย์สุริยันยังได้เดินทางไปยังถ้ำบังบด สถานที่ปลีกวิเวก ท่านได้ปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น แม้จะไม่มีอาหาร ท่านก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะไม่ให้อะไรมาเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรม มีคำกล่าวว่าในขณะที่ท่านปฏิบัติอยู่นั้น เทวดาได้ปรากฏในความฝันมาแจ้งให้ท่านทราบว่ามีเลขที่จะนำโชคแก่ชาวบ้าน พระอาจารย์สุริยันจึงได้บอกเลขนั้นให้กับชาวบ้าน และพวกเขาก็ถูกหวยหลายงวด แต่ท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ทางแห่งความสงบ ท่านจึงออกจากสถานที่นั้นและไม่ให้เลขอีก เรื่องราวของพระอาจารย์สุริยันเป็นสิ่งที่ดูราวกับฟ้าลิขิตไว้ ย้อนไปตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณรก็เดินทางไปหลายที่ทั่วจังหวัดนครพนม และได้มาถึงอำเภอปลาปาก ที่ทำให้ท่านได้พบกับหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ พระอาจารย์ผู้มีบุญบารมีที่สำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตท่าน ที่ท่านเคยเลื่อมใสมาตั้งแต่ก่อนบวช เมื่อครั้งได้พบหลวงปู่คำพันธ์อีกครั้ง พระอาจารย์สุริยันก้มลงกราบแทบเท้าด้วยความเคารพ เมื่อเงยหน้าขึ้น หลวงปู่กลับกล่าวขึ้นมาว่า รอคอยมานานแล้ว ซึ่งทำให้พระอาจารย์สุริยันรู้สึกงุนงงเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยได้พูดคุยกับหลวงปู่มาก่อน ท่านจึงถามว่าทำไมหลวงปู่ถึงกล่าวอย่างนั้น หลวงปู่ตอบว่าท่านได้เตรียมสิ่งสำคัญไว้ให้ และหากต้องการสิ่งเหล่านั้นก็ต้องมาฝึกฝนเอา พระอาจารย์สุริยันจึงตัดสินใจฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ทันที ได้เรียนรู้ทั้งพระธรรมคำสอนและวิชาคาถาอาคมจากหลวงปู่อย่างแตกฉาน ทุกคาถาที่หลวงปู่สั่งสอนก็สามารถท่องจำได้หมด และเรียนจนสำเร็จครบถ้วนทั้งคาถาอาคมจากตำราของหลวงปู่ลุน ซึ่งหลวงปู่คำพันธ์ได้ถ่ายทอดให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหัวใจ108หรือคาถาศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ รวมถึงยันต์สมปรารถนา จนเรียกได้ว่ากลายเป็นผู้สืบทอดวิชาพุทธาคมโดยตรงจากหลวงปู่คำพันธ์ เมื่อพระอาจารย์สุริยันได้รับความรู้ทางด้านคาถาอาคมและการปฏิบัติกรรมฐานจากหลวงปู่ท่านก็กลายเป็นที่พึ่งของญาติโยมช่วยเหลือศาสนกิจต่างๆตามรอยองค์หลวงปู่ ทั้งยังออกมาสร้างวัดสร้างวาอารามในภาคอีสาน แต่วันหนึ่งเมื่อครั้งที่พระอาจารย์สุริยันออกมาสร้างวัดความวุ่นวายในใจก็เกิดขึ้นเนื่องจากการภาวนาที่ไม่เคร่งครัดเหมือนแต่ก่อน อีกทั้งมีหญิงสาวผู้หนึ่งเข้ามาชักชวนให้ลาสิกขาโดยเสนอเงินทองให้หากลาสิกขาและไปอยู่ด้วยกัน จนพระอาจารย์เกือบจะหลงไปตามกิเลสและเตรียมลาสิกขาแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในวันที่จะทำการลาสิกขาหลวงปู่คำพันธ์กลับรู้เรื่องทั้งที่ท่านไม่เคยบอกใครมาก่อน ในเช้าวันนั้นหลวงปู่คำพันธ์นั่งรถตู้มาจากวัดพระธาตุมหาชัยแล้วกล่าวกับพระอาจารย์สุริยันว่าถ้าอยากเป็นทุกข์ก็ให้สึกออกไปแต่ถ้าอยากสุขก็ให้มุ่งมั่นปฏิบัติภาวนา คำกล่าวนี้ทำให้ท่านถึงกับอึ้งไปเลย และก้มลงกราบแทบเท้าหลวงปู่ด้วยความเสียใจที่ทำให้หลวงปู่ผิดหวัง ฝ่ายหลวงปู่คำพันธ์จึงเอามีดฟันเสื้อผ้าที่สีกาเตรียมไว้ให้จนขาดหมด หลังจากนั้นพระอาจารย์สุริยันได้สัญญากับหลวงปู่ว่าจะไม่หวั่นไหวกับทางโลกอีกต่อไป จะเห็นได้ว่าหลวงปู่คำพันธ์เอ็นดูลูกศิษย์ผู้นี้มากแม้แต่บวชเป็นพระภิกษุยังเมตตาให้ฉายาโคสปัญโยเหมือนกับท่าน เพื่อระลึกถึงคำสอนของท่านพระอาจารย์สุริยันจึงยึดถือแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แม้ตอนก่อนที่หลวงปู่จะละสังขารหลวงปู่ได้กล่าวต่อหน้าลูกศิษย์และลูกหลานว่า ถ้าเราสิ้นไปแล้วให้ไปกราบพระน้อยองค์นี้แทน คำกล่าวนี้เป็นการรับรองว่าพระอาจารย์สุริยันจะเป็นผู้แทนสืบสานพุทธศาสนาต่อไป พระอาจารย์สุริยันเองก็ตั้งใจภาวนาตามที่หลวงปู่ฝากฝังไว้จนถึงปีพ.ศ. 2549 ท่านได้กลับมาที่บ้านเกิดในจังหวัดมหาสารคามและได้รับการนิมนต์ให้สร้างวัดบนที่ดินที่ญาติโยมถวาย ว่ากันว่าที่ดินผืนนั้นเป็นที่ต้องคำสาปใครเป็นเจ้าของก็มักจะมีอันเป็นไป แต่เมื่อพระอาจารย์สุริยันได้ปรากฏและภาวนาบนพื้นที่นั้น ก็เกิดนิมิตว่ามีผู้หญิงมาบอกให้ท่านช่วยสร้างวัดบนที่ดินนี้เพื่อสืบพุทธศาสนาต่อไป พระอาจารย์สุริยันจึงตัดสินใจรับนิมนต์และสร้างวัดขึ้นเป็นวัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นนั่นเอง ในปีพ.ศ. 2552 พระอาจารย์สุริยันได้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกเพื่อให้ศิษย์ได้ร่วมบุญและนำปัจจัยมาสร้างวัด เหรียญนั้นได้ผ่านการปลุกเสกด้วยการภาวนาอย่างเข้มขลัง ตามแบบฉบับที่หลวงปู่คำพันธ์ประสิทธิ์ประสาทให้ เหรียญรุ่นนี้ยังถูกแจกจ่ายไปยังตำรวจทหารที่ทำงานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และหลายคนรอดพ้นจากอันตรายทำให้เหรียญนี้โด่งดังเป็นที่นิยม ต่อมาพระอาจารย์สุริยันได้ไปกราบหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณได้กล่าวว่า อายุน้อยขนาดนี้ยังมีบารมีมาก ถ้าอายุเท่าหลวงพ่อบารมีจะขนาดไหน เป็นคำกล่าวที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาปิติยินดีกันมาก เหตุการณ์น่าอัศจรรย์ใจยังเกิดขึ้นอีกเมื่อพระอาจารย์สุริยันได้ไปกราบหลวงพ่อแพรที่วัดพิกุลทองขอเรียนวิชา หลวงพ่อแพรกลับกล่าวว่าที่ท่านมีอยู่ก็เต็มไส้เต็มพุงแล้ว ไม่ต้องเอาอะไรอีกหรอกทำให้ลูกศิษย์ที่ติดตามประหลาดใจ เพราะหลวงพ่อแพรยกย่องพระอาจารย์สุริยันทั้งที่ขณะนั้นท่านยังเป็นพระหนุ่มอยู่ ทั้งสองเหตุการณ์นี้นับเป็นการรับรองจากครูบาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ว่าพระอาจารย์สุริยันคือผู้ที่จะสืบสานพุทธาคมและเป็นพระนักพัฒนาผู้สืบทอดธรรม มีครั้งหนึ่งที่ลูกศิษย์ท่านเดินทางไกลจากจังหวัดภูเก็ตนำเอาโฉนดที่ดินมาให้พระอาจารย์สุริยันอธิษฐานจิต เพราะไม่มีใครซื้อที่ดินแปลงนี้สักที ลูกศิษย์คนนั้นจึงนำโฉนดที่ดินมาขอให้พระอาจารย์ช่วย หลังจากท่านอธิษฐานจิตให้แล้ว ปรากฏว่าเมื่อกลับถึงภูเก็ตผู้ที่สนใจซื้อก็โทรเข้ามา พร้อมตกลงที่จะซื้อโดยไม่มีข้อแม้ รุ่งเช้าผู้ซื้อก็นำเงินมาจ่ายอย่างรวดเร็ว ทำให้ลูกศิษย์คนนั้นเดินทางกลับมาที่วัดอีกครั้ง เพื่อนำเงินบางส่วนมาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยกับลูกศิษย์ที่มาขอความเมตตาจากพระอาจารย์สุริยันโฉนดที่ดินที่ท่านอธิษฐานก็มักจะสร้างความอัศจรรย์ใจ และคนที่ได้รับวัตถุมงคลหรือพรจากท่านก็มักจะพบเจอความเจริญรุ่งเรือง จากที่ไม่มีอะไรก็กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น ทำมาค้าขึ้นอย่างราบรื่น จึงไม่แปลกใจเลยที่ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศให้ความเคารพนับถือพระอาจารย์สุริยันและยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้าผู้พลิกชะตาชีวิต พระอาจารย์ยังมักสั่งสอนลูกศิษย์ของท่านอยู่เสมอว่า บุญนั้นให้ผลไม่ผิด กรรมก็เช่นเดียวกัน หากอยากได้ดีต้องทำดี ผู้ที่มานมัสการท่านนอกจากจะได้รับพรแล้ว ยังได้นำคำสอนของท่านไปปรับใช้ในชีวิตทำให้การงานและชีวิตของพวกเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พระอาจารย์สุริยันไม่เพียงแต่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือลูกศิษย์ท่านยังมุ่งมั่นในการสร้างวัดวาอาราม โดยเริ่มจากการสร้างศาลาไม้ที่วัดป่าวังน้ำเย็นเพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกตองค์จำลอง โดยได้แรงบันดาลใจจากการไปเห็นพระราชวังของพระเจ้าบุเรงนองที่ประเทศพม่า ด้วยความศรัทธาของญาติโยมที่มาร่วมบุญจึงได้ศาลาไม้ที่ใช้ต้นสักทองจำนวน112ต้นมาสร้างก็สำเร็จอย่างรวดเร็ว มูลค่าของศาลานั้นมากกว่าถึง 70 ล้านบาท ต่อมาพระอาจารย์สุริยันยังได้สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งท่านได้แรงบันดาลใจมาจากการร่วมสร้างพระมหาเจดีย์กับครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาที่ภาคเหนือ ท่านจึงนำแบบนั้นมาสร้างเจดีย์ศรีมหาสารคามพงษ์เกรียงยศไพศาลที่มีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์ เจดีย์นี้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้านบนยอดฉัตรทองคำหนักประมาณ240 บาท มูลค่ากว่า100 ล้านบาท อีกทั้งภายในเจดีย์ยังบรรจุพระพุทธรูปทองคำหนักราว3 กิโลจำนวน5 องค์ นอกจากนั้นพระอาจารย์สุริยันยังได้ช่วยสร้างวัดวาอารามอีกมากมายในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะวัดที่ขาดแคลน ท่านช่วยสร้างทั้งศาลาการประเรียนและอุโบสถ ทำให้ศิษยานุศิษย์ของท่านในจังหวัดใกล้เคียงหลั่งไหลมาร่วมทำบุญกับท่านอยู่เสมอ สิ่งที่พระอาจารย์ได้ทำถือว่าเป็นบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระนักพัฒนานั่นเอง นอกจากสร้างวัดแล้ว พระอาจารย์ยังช่วยเหลือสังคม เช่น สร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่จังหวัดมหาสารคาม ด้วยเห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ และในปีพ.ศ. 2564 พระอาจารย์สุริยันยังได้สร้างเหรียญวัตถุมงคล รุ่นเจ้าสัวสมปรารถนา และชนะจนรวยพันล้าน เพื่อนำรายได้ไปซื้อรถโรงพยาบาลช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด ท่านจัดพิธีมหาพุทธภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ และศิษยานุศิษย์ต่างร่วมใจกันบริจาค จนสามารถซื้อรถโรงพยาบาลได้ถึง 14 คัน มูลค่ากว่า 35 ล้านบาท มอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ในจังหวัดมหาสารคาม การกระทำนี้ถือว่าเป็นมหาทานบารมีที่ยิ่งใหญ่มาก เอาละครับ นี่ก็คือเรื่องราวของพระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น พระนักพัฒนาผู้มากด้วยบุญบารมี ผู้สร้างคุณประโยชน์มากมาย แก่พุทธศาสนาและสังคมไทย ที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ ซึ่งหากผู้ฟังท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญ หรืออยากนมัสการท่าน ก็ไปได้ที่วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามนะครับ และในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ